พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับมื้อนี้ ว่างงานจักหน่อย ได้ออกมา พาพี่น้องมาเบิ่งนกเป็ดน้ำ ซึ่งเป็น หนองประจำหมู่บ้าน ของบ้านดอนกอยตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัย มหาสารคามบ้านของอสุขุมเองนะครับ ซึ่งเป็นหนองประจำหมู่บ้านและก็มีนกเป็ดน้ำ มาหาอยู่หากิน เล่นน้ำเล่นท่ากัน อย่างสนุกสนาน เป็นภาพบรรยากาศที่ ผ่อนคลาย เย็นหูเย็นตา กับธรรมชาติพี่น้อง นะครับ หาอยู่หากิน ตามภาษีภาษา ซึ่งก็ อนุรักษ์กันไว้นะครับพี่น้อง หมู่บ้านเฮาก็อนุรักษ์กันไว้ห้ามจับ ห้ามทำลายมันห้ามยิงมันต่อไป เพื่อสิให้เป็น จุดชมวิว ของหมู่บ้านแต่ว่าตามธรรมชาติอีหลี ซึ่งหนองก็บ่ทันได้ พัฒนาปานใดครับเป็นหนองธรรมชาติอยู่หก บ่ทันได้มี งบประมาณมา รื้อ มาลอกก็ได้ยินว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้าน เพิ่นสิ ลอกที่นี่แหละครับลอกหนองธรรมชาตินี่ หนองประจำหมู่บ้านเฮา นกเป็ดกับหลายมาหาอยู่หากินเพิ่น คนบ่กวนก็บ่ตื่นปานใดพี่น้อง เป็นธรรมชาติดี <coughs> เป็นพันโตพุ่นล่ะนี่ นี่ครับ เมื่อคืนทางทีมงานเพิ่นไลฟ์สดนะครับศิลปินมากมาย โดยเฉพาะศิลปินหน้าใหม่ๆ จากทีมงานต่างๆ ลูกหลานน้องนุ่ง มาร่วม กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับคืนนี้ไลฟ์สดกันไป แต่อสุขุมบ่ได้ไปนำเพิ่นดอกนะครับบ่ได้ไปนำเพิ่น แต่หลายผู้หลายคนนะครับบ่ได้ไปนำเพิ่นทีมงานเฮาก็บ่เป็นหยังครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป กับทีมงานอื่นแล้วก็เปิดตัวยายจื้นนำเมื่อคืนนี้นะครับเปิดตัวยายจื้น หัวหน้าเป็น เชิญยายจืนกันมาร่วม วงร่วมทีมงาน เพื่อที่สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ให้เป็นที ประทับอกประทับใจพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลง เจ้าภาพเจ้างาน ผู้เพิ่น ได้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเป็นมหรสพสมโภชเสกงานในงานบุญงานบอลของเพิ่นนะครับ อันนี้เว้าเรื่องทางวงเนาะบัดนี้อวยมาทางบรรยากาศธรรมชาติ ของ หนองประจำหมู่บ้านเฮานะครับ ซึ่งก็มีนกเป็ดน้ำนกธรรมชาติมาหาอยู่หากินบ่ว่าสิเป็นนกย่างนกเจ้า นะครับ ถือว่าชม นกชม ปลาไปพี่น้อง เอาบรรยากาศคลายเครียดไปบ่ต้องไปซีเรียสกับอิหยังทั้งสิ้น โควิดมา เฮาก็ต้องสู้ต้อง ป้องกันตัวเอง ให้ วิทย์ให้รอดพ้นจาก โรคภัยต่างๆช่วงนี้อากาศก็เย็นเย็นยามมื้อคืนครับ ตอนค่ำตอนแลงอากาศเย็นตอน กลางวันนี่โอ้ย สุดยอดความร้อนครับแดดกล้าคักเป็นตาหน่าย พอสุขุมก็เลยพาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศ เบิ่งนกเป็ดน้ำไปพอคลายเครียดคลายเหงาพี่น้องนะครับ อืม หน่อยนักหน่อยนาสิมี ภาพบรรยากาศธรรมชาติของนกหนูปูปีก หาอยู่หากิน นะครับ เศรษฐกิจก็รู้สึกว่าแย่ครับ หาอยู่หากินก็ฝืดเคืองทุกด้าน โดยเฉพาะยากลำโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ ทางหน่วยงานราชการก็กำชับกำซาให้ป้องกัน อสมก็ทำงานตัวเป็นเกลียวครับ อาสาสมัคร อาสาสาธารณสุขนะครับ ตรวจคัดกรอง เช็คผู้ป่วย เรื้อรังผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยโควิด ตรวจคัดกรอง คนเข้าคนออกในเขตพื้นที่ ก็เป็นงานของอสม อาสาสาธารณสุขนะครับบุคลากรของกระทรวง สาธารณสุขนะครับที่ มีหนึ่งเดียวในโลกนะครับคืออสมเฮาจิตอาสา เพื่อควบคุมดูแลโรคภัยไข้เจ็บ ตรวจคัดกรองเป็นเบื้องต้น ของ สุขภาพพลานามัยของ พ่อปู่แม่ย่าแม่อาอานาบ่าวแม่ป้าพ่อลุงเฮาในหมู่บ้านในเขตพื้นที่เขตชุมชน บรรยากาศดีๆพี่น้องบรรยากาศดี ผู้เพิ่นมีเงินมีทองมันก็เฮ็ดไปซื้อดิน ถมทีกันนะครับ เฮ็ดไป มาละกลุ่มใหญ่พี่น้องกลุ่มใหญ่เลยมาแล้ว อ่าไปละ เอ่อ นะครับมาแล้ว หาหม่องลงอยู่พี่น้องหาหม่องลงอยู่ เสร็จนี้ มาแล้วลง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 แล้วจืบน่ะ เออ <laughs> เสียงแซวเลยพี่น้อง แปลกดีเนาะ ทุกอย่างเป็นเป็ดเบิด แต่บินได้ <laughs> เออ แค่ลูกน้อยไปใส่เบิดผู้เพิ่นไปไข่ใส่เลยให้พี่น้อง อันนี้เป็ดตัวใหญ่ๆนี่เป็ดไทยบ้านเด้อพี่น้องนี่เป็ดเทศ เป็ด ไทยบ้านมาหาอยู่หากินน้ำหนอง จะเข้าใจว่านกเป็ดใหญ่เดินบ่แม่นครับ นกเป็ดน้ำ เก็บภาพบรรยากาศ ของธรรมชาติให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเย็นหูเย็นตาร่มรื่นนำกัน ปลาก็หลายเด้ครับพี่น้องประมาณเดือน เมษาแล้วมั้งเพิ่นสิลงปลาเนาะ พี่น้องผู้อยู่บ้านไกลบ้านไกล เขตตำบล หนองขวางตำบลเราในเขตอำเภอโกสุม ฟังข่าวฟังข่าวก็แล้วกันนะครับเพิ่นสิประชาสัมพันธ์บอกนะครับงานลงป่าประจำหมู่บ้าน หมู่นี้กำลังลงมา ไก่คน บ่ค่อยตื่นคนปานใดครับพี่น้องคนบ่กวนเพราะว่า เพิ่นอนุรักษ์ บ่จับบ่ทำลาย บ่รังแกกัน อยู่ร่วมกันแบบ สงบ <laughs> อยู่แบบธรรมชาติ ให้เป็นหม่องชมวิวหม่องพักผ่อนหย่อนใจ เปิดหูเปิดตา ดอกจานกำลังออกพี่น้องใกล้แล้ว อืม เดือนห้าหน้าแล้งใกล้มาฮอดแล้ว ดอกจานเริ่มออกแล้วครับ สีแก๊สเลยผมอยู่ฟังทางคุณ ขึ้นแล้วมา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 แล้ว เป็นที่ไปใส่น้อนี่เป็นบินขึ้นแล้ว ตามธรรมชาติของสัตว์สาวาสิ่งแหละพี่น้องบินไป หาหม่องลงไปไหมจุดไหมเห็นอยู่ในบริเวณเดียวกันนี่ละ หากิน กุ้งกินหอยไป ตามประสีภาษา นำใบบัว นำสายบัวเหงาบัว มันมีสองสองโซนนะครับ สองโซนหนองใหญ่พอควร พูนโซนทางหนึ่งอยู่ฝาก ทิวปลาไป สิเป็นโค้งเกือกม้าครับ เป็นรูปโค้งเกือกม้าตรงนี้คือเกาะกลาง เกาะกลางตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็เป็นดอนเจ้าปู่ ดอนปู่ตา สิมีไม้ไผ่ป่าบ่ ไม้ธรรมชาติมากมาย หลังจากนั้นก็มีงบประมาณมาขุดลอก หนอง ให้เป็นหนองเป็น อ่างเก็บน้ำประจำหมู่บ้าน โดยการพัฒนาของ ทางคณะหมู่บ้านกรรมการหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนและก็ทางหน่วยงานราชการเสนองบมา จัดงบมาให้ ขอบคุณพี่น้องทุกไลค์ทุกแค่นะครับที่กดติดตามคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL เข้ามาแรงเชียร์แรงใจกับอสุขุม ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้องเอ้ยจักสิหาอยู่หากินแบบใดเนาะ อันนี้ต้นผักกระดนน้ำ กระดนท่ามเพิ่นเดิน มาเกิดอยู่นี่หลายนะครับ อ่ะขอบคุญขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่กันแล้วกันสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้ง ขอบคุณและสวัสดีครับ